แต่ว่ากูไม่ดี ใครไม่ตีหนีมา
เอ้าตกใจหมดเฮีย
มา ขึ้นสองชั้นมาก่อนขึ้นสองชั้นมาก่อนพี่เต้
แค่อะไรวะ
ไอ้ปอนรับตีปอนแคนเท้า
โอ้แคนเทาแคน
T X T X N Z
เทาเยอะชิบหาย โอ้แคนเทาทั้งนั้นเลยสัตว์
พี่เต้รอดิพี่เต้รอดิรอมันยิงออกมาข้างนอกดิ
ออก
โรงพยาบาลยังอยู่จะไปนั่นน่ะโอ้
วิ่งออกมา
ไม่ใครมา
ผมจะวิ่งนะ
วิ่งไปไหน
ผมวิ่งอ้อมขวา ไม่ต้องยิงให้ผมไม่ต้องยิงให้ผมนะ
ไปสั้นมันไม่แรงไงครับ
ไม่ได้วะโอ้ ขวามาไม่ต้องขึ้นมาเลย
ไม่ไอ้ตาเนี่ย
ขวาตายหนึ่ง
ไม่อยู่แคนเขียวอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วมันเอ้ยมันอยู่ ใช่ปะ
ผมวิ่งอ้อมแล้ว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 
ตาย ตายนะเออสวย
พี่อยู่นั่นนะ เออ
เจ๊มันอยู่หน้าโรงพยาบาลเห็นไหมน่ะ
แล้วเห็นแล้วไอ้ปิงไปแล้ว
ของอยู่น่ะ
เจ็บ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 ไอ้ พี่ใช้ไปสั้นเนี่ยมันเลยไม่ระยะไกลไม่แรง
โอ้ ยไม่มีปืนด้วย วิ่งหาปืนก็ได้วะ เออ ไม่ยากแย่มันนี่ไม่ยากแย่
เอาไม่หาดูเจ้าอื่นนะ
มี
ครับ
เอ้ยมันมีตัวเดียวเอง
มาเอาเลยมา
หนึ่งสอง เดี๋ยวไอ้นี่ให้หมุนให้
อย่าพึ่ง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 อุ้ยหลายตัวหลายตัวหลายตัว ถอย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 
เฮ้ยเดี๋ยวเขาฝั่งนี้ให้
โอ้อะไรหน้าต่างเคาะว่ะ
เขาฝั่งนี้ให้เอาดิ
เอ้ยไหนปอนเอปิงเอาปืนมาดิปิง
โอ้โหปืนผมอยู่อ้าว
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิมันถอยมาแล้ว
หนึ่งพี่เต้เข้าพี่เต้เข้า
มันถอยเร็วถอย
สอง อัพโจร
ตายตายตายหมด
หมดไอ้สัตว์
เอ้าตกใจ
หมดดีเฮีย
ขอก้อ
ดันไม่ได้
ตรง
โดน
ดันไม่ได้สอง
ไม่
หลังหน้าต่าง
เอหน้าต่างล็อกหลายหน้าต่างมันล็อก
เอาตรงไอ้นี่ก่อน เอาตรงไอ้ข้างหน้าโรงพยาบาลเนี่ยเอาดิ
ด้านหลังมา
เราต้องเอาตัวหลัง
ตรงรั้วเนี่ย
ก่อน
หลัง
โอ้ยเฮียปอตู้เย็นเองไอ้สัตว์
ไปแล้วตะ ไปดิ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 
ไปไหนไปไหน
เอ็งดันไปทางขวาฝั่งอู่เลย มันอยู่รั้วไม้แล้วที่ดันไล่ไปแล้ว
รถปูแม็กรถปูแม็ก
ไปรถปูแม็กก็มันดันไปรถปูแม็กแล้วนะแขนม่วง
ยิงหลังได้
กูยิงต่างได้นี่ว่า
โอ้ ป่วยไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
ยิงหลังเร็วเร็วเร็ว
ปล่อยให้ออกมา
มึงก็ใจเย็นดิปิ๊ง ตายหมดไอ้สัตว์ แค่ม่วง
ปล่อยออกมานานแล้ว
เอา
สองชั้นมีเอานะ
มึงก็มาดิเฮียไม่ได้แค่นี้หัวร้อนเหรอวะ
ไหลหน้าต่างไม่มีไหลหน้าต่างมันหมดแล้ว
เดี๋ยวล่าง
เอ้า
ป่วยนอนยิงกู
ตรงไหน
ตรงนี้เนี่ยไอ้
ตาย
ไอ้
โอ้โหเหลือตัวเดียว
ติดกำแพง โหนอนยิงกูเย็ดเข้
สองเหรอ ทำไมไปสั้นยิงมันไม่แรงวะไม่เข้าใจเลย เดี๋ยวลำฟูแม็กไป
เอ๊ะปอนทำคลิปอย่าติดพี่เนี่ยว่าอย่าเขาว่า ไอ้สัส
เอ้า โอ้ยเอ้ยกลัวแต่แม็กมาตัดเอ้ย ปืนไม่เอามา แทนม่วงไง
ใครอยู่โรงพยาบาลวะใครอยู่โรงพยาบาลอะ
กำลังไปปอน
ที่ไหนที่ไหน
คันไม่ใช่หัวตี้อะดิพี่ใครหัวตี้อะ
ไปหมดที่วะ
ดูอ่ะ
ไอ้คนไอ้แคนปักแคนเขียวใช่ไหม
อยู่ในรถเนี่ย
ไอ้แคนม่วง
โอ้กูกดเผลอต่อย
เอ้ยเห็นแคนเขียวปะ
เนี่ยใครเสี่ยว ไอ้85ใครเกิด85มันยิงผมเนี่ย
ใช่เหรอแคนม่วง
โอ้
แคนม่วง
ลูกกดต่อยอีกโอ้ยเย็บแม่เอ้
เฮ้ยต้นนี้สองต้นนี้
ย
สองชั้นมีเอานะ
กูเต็มกินเลยก็เล็ก
พี่ เก็บเลยไปเก็บเลยเดี๋ยวกูลงขึ้นใหม่แล้ว
โอ้ไม่แตกเว้ยไม่มีเป็นไรไอ้เหี้ย
โอ้ยของไอ้หน้าหี เฮ้ย ดอลลาร์ใช้ไปจะหมดไอ้สัตว์
เออดอลลาร์ใช้โคตรเปลือง
เต็มต้นไม้ก่อนดิต้นไม้ ต้นไม้
แป๊บนึงดิรอ
สู้แค่ไหวปอน
ดูเขาทาคาชิ ดูเขาทาคาชิ
ไหลหน้าต่างใต้หนึ่ง
นี่เซ็ง
ถอยถอย
ไม่ได้หรอก
ปล่อยเลย
ไหนต่างก็มี
ปล่อยเลย
ต้องเอาไหลหน้าต่างก่อนวะแม้นสองชั้นเล่นยากแน่
เนี่ยปิ้งมาเอาสลาฟ้าพี่
85เกิด85เนี่ยตู้เย็นเนี่ย
เออนั่นนะเข้ามาเลยนะ
หน้าต่างห้องบนอ่ะ
มาแล้วกูเป็นหัวตี้ ใช่ ไปไหน
เหี้ยพอเหี้ย
ไปต่างข้างบนเหรอ
เว้ย
ตู้เย็นเอาตู้เย็น
บนข้างบน
เข้าไปได้ ไปดิไปดิ
ใครที่จะช้าข้างบนตั้งแต่แรกก็ชนะแล้ว
เอายังเอายังเอายัง
ไปพร้อมยังหนึ่งสองสามไป
ไป ตาย
ไป
เหี้ยตบใคร
พูดพร้อมกัน
อ้วนเอาอะไรไหม
ตบใครตบใคร ยีดไอ้เหี้ยไอ้โอ้โหล้านตี้อ่ะ
ไม่ใช่ของตาซื้อ ไม่เอาใช่ไหม
ไม่งั้นอิ่มแล้วพี่ไม่งั้นเราชนะแล้ว
ก็นี่ไงกูตีสองไอ้นี่แตกแล้วกูจะไปสองชั้นกันแล้วเนี่ยมึงก็ลงมาดิ
ตู้เย็น
หลายหน้าต่างแตกแล้วเนี่ย
ตู้เย็น
แล้ววันนี้แล้วรีบเร็ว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 ดีดีดี
เฮ้ยมันดิดว่ะมันดิดว่ะ
เฟลจัดไอ้เหี้ย
ดี
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยตายเหี้ยมาดิมาดิ
ตายอะไรเต็มร่างเลย
มันโดน โอ้โหไอ้เหี้ยมันโดนตำรวจยิงมามึงดูดิ
ตำรวจไปเคลียร์กันพี่
ไม่ได้แค่เดียวกันมันใส่กันเอ้ากูอยู่ต่อหน้าแท้
แกนเดียวกัน
เออมันใส่กันจริง
ที่มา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 
ๆเออกูก็บอกอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เว้ย
ไอ้เหี้ยนี่โซโลมันแคนแดงไม่ใช่เหรอ
แจกเกมหน้าบ้านเลยไอ้เหี้ย
ยิงดิ
เอาเลยเพราะไอ้ตำรวจมันอีกแคนนึงแคนเหลือง ไม่แคนเหลืองเหรอ
กูตายอีกแล้ว
ปิงมาหน้าเมืองปิง
เว้ย
ฮัลโหลปิงมาหน้าเมือง
ไปไม่ได้พี่ไอ้เหี้ยพี่เกียจทำจุด
เอาก็รอสลาฟ้าไง
เอาเลยพี่เอาเลย
สลาฟ้า
ตำรวจ สองตัวบนหลังคา
จัดไปเลยครับผม
อู่ลงได้ปะ
เดี๋ยวยิงโค้ยที่สร้างไม้ก็ได้เอา
โอ้ ฟังอูได้ลงได้อยู่
ไปดูในอู่ให้ผมหน่อยดิเพราะว่า
ไป เอ็งครอบมาเหรอ
กูไปเกิด
เดี๋ยว
ผมหลุดที่อู่
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึงนะเพราะตำรวจมี
โอ้โหไม่น่ามี
เดี๋ยวเคาะตรงนี้ให้
ใครอยู่ใกล้อู่ไปดูให้หน่อย
อ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาสองชั้นขอเคลียร์สองชั้นแป๊บ
ในอู่อะ
สองชั้นข้างในมีไหม เฮ้ยมีว่ะ มา
ตัวนี้
ร้อนเลยเหี้ย
ไปดิ มาดิมาดิ
ตายตายตาย
โอ้ยโอ้ยกูเจ็บ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่เอาลงไปนี่เอาลงให้ในบิน
ไม่มียาเล่นอีกเหรอ
บ้านเน่ามีเหรอ
สุดเลย
บ้านเน่ามีเหรอ
มี
ถ้างั้นเดี๋ยวผมไปทำให้
เออมันหลุดมาอยู่เนี่ย
ตายตาย
กูตาย
หน้าเมืองน่าจะยาก
เว้ย
ปอนบ้านตู้เย็นดันมา ตู้เย็นตายตู้เย็นตาย
สุดเฉยเลย
ที่ท้ายแล้ว
พี่เกิด
ตำรวจอะ
หาโซกุดตายเลยหาโซกุด
ตำรวจอะ
โบส มี ทิ้งให้เราพี่ว่าศูนย์นะ40นะได้เล่นได้ป่ะ40พี่ว่าศูนย์90นัดเนี่ย มาอีกตัว
โอ้โหเข้าไม่ได้
ยิงมันดิยิงมันดิ
ตาย
หลังเข้านะหลังเข้านะแคนเทามา
ปอนตู้เย็นมา
เออ
ปอนตู้เย็นมา
บ้านไหนต่าง บ้านไหนต่าง
สวยสวย
ตัวนึงดักข้างล่างดิ ข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้านเข้า
หลังเพื่อนหลัง
สวยสวยสวย
ตู้ ลบไปแล้ว ตู้เย็นหมดแล้วหมดแล้ว
แม่งโคตรเบาอ่ะ
เหี้ยเก็บสแต็กเอาเล่นเอาแล้วกัน
ไม่มันเบาจัด
ตู้เย็นลงได้ป่ะ
ได้อยู่
โอเคโอเค
เอ้ย
แต่ปืนนี้มันโคตรเบาเลยเบซัน
มีใครอยู่ตู้เย็นป่ะ
บ้านตู้เย็นลงได้อยู่ไม่มีคน
โอเค
เพราะเซิร์ฟมันน้อยหมดแล้ว แต่เหลืองลง
โอ้
ฮันนี่
โล่ไหมวะ
ฮันนี่ฮันนี่สองชั้น
ให้บินโล่ไหมอ่ะ เอาเก็บปืนไปด้วยนะ
โอ้ยที่ปอนตายว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนอกอีก
ตาย มุมบ้านอะฝั่งบาริเออร์อะ เก็บได้อยู่มั้งชุดตรงชุดต้มชุดเต็มอะ
เออเมาเลยเหรอ
<laughs>
โอ้โดนทับสองตัวแต่ฮะ ตู้เย็น สวยแล้ว
เกิดไหนไม่รู้อะ เก็บได้มาเก็บได้เก็บเล่นมา
เอาไปดูโล่มา ที่บอก พอ
ตู้เย็นดันมาตู้เย็นครับ
มันอยู่ตรงซาก
ตู้เย็นดันมาแล้ว
โอ้
ตำรวจร้อนเลย
เฮ้ยลานโล่งลานโล่งเอามาดิเนี่ย เฮ้ย แล้วอีกข้างบ้านเหลือตัวนึง
บนรถบนรถ
ข้างบ้านเนี่ยไอ้ หลายหน้าต่างอ่ะไอ้ใครอยู่รถกูแม็กยิงได้น่ะ โอ้แม่งวิ่งไปเต็มเลยสัส โอ้แขนเหลืองนี่หว่าโอ้ยแขนเหลืองแขนเทาไอ้ใครอยู่นั่นอ่ะไอ้ปิงเหรอ ตายตายตาย ไปไปรถ
คุมมาตู้เย็นคุมมาตู้เย็น
ตายตายตายโซโล่ตาย โอ้ไม่มีแม็ก
เฮ้ยเข้าอีกแล้วอะไรต่างอ่ะ
เข้าตู้เย็นเข้าตู้เย็นไว้คนเกิดมา
โอ้ไม่มีแม็กช่วยกูด้วย โอ้ช่วยข้าพเจ้าด้วย โอ้โหไอ้เชี่ย
ใครอยู่บ้านตู้เย็นหันออกมาช่วยหน่อยได้ไหม นี่ช่วยหน่อยนะ
มันตายมันตาย เหลือตัวนึงอ่ะ เดี๋ยวผมช่วย
ไอ้ปิงจอดเหี้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ตู้เย็นนี้มีคน
มันถอยไปตำรวจกันเยอะนะ
ตู้เย็นนี้มีคนนึง
โอ้โหเหี้ยแม็กหมด
ตายตายตายหน้าบ้านตาย ตายสองตายสอง ตายสองตายสองเหลือตัวเดียวบ้านของฉันเหลือตัวเดียว ตาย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  เอ้ยน้ำมืดเลย
ตัวอีก
ไอ้เหี้ยจะรั่วเลย
ว่าอะไรพี่
เขาโพสต์เอง หาเขาไม่ได้มันดัก น่าจะเยอะอยู่นะ
ตาคนข้างบนใครอ่ะ
เข้าเลยมันอยู่ฝั่งนี้ สวย
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ยิงกูทำไมวะไอ้บอล วิ่งเก็บวิ่งเก็บ
แต่มันวิ่งมานู่นแล้ว
มาเยอะมันมาเยอะเร็วๆบอลเร็วๆมึงเก็บชุดขอเหล็กใส่ก่อนเลย
มาแล้วนะ
มาแล้วมันมานะพี่บอกนะ เอ้าสี่มุมทีแม็กก็มีนะ
ปืนมันจะได้เนี่ยไอ้ปอนเนี่ยปืนของมันเนี่ยเก็บเลย
เก็บ ผมไม่ได้ยินเสียงใครเลย เสียง ตามมาแล้วนะตีมาแล้วนะ2 ตัว 3 ตัว ตาวางมือ เดิน ช่วยฝั่งนี้หน่อยพี่ช่วยผมฝั่งนี้หน่อย
เฮ้ยเข้าในบ้าน
ช่วยด้วยโอ้โห มาเยอะเกินแย่หรอก
ปอนถอยออกมาถอยออกมาจากบ้าน
ขาดตัวช่วย มันมีอีกบอลมันมีอีกมันมีอีกพี่บอกแค่นี้ มีเยอะ
ใช่ขวามี
กูยิงตัวไม่เรียบเลยสัตว์ เออมึงไว้ปอนเดี๋ยวพี่ลอยหลังให้
มันเหลือตัวเดียวตัวเปล่า
โอ้โหกูยิงของแตกระเบิดเลย
หน้าบ้านตัวเดียวจะแตกแล้ว หน้าบ้านตัวเดียวโดดๆเลย
เฮียแล้วกูเกิดไกลด้วยไง เควิวหรือล็อกกี้